สวัสดีค่ะ TMB Family ค่ะวันนี้นะคะจะขอพาทุกท่านไปเที่ยวแบบแคมปิ้งโดยใช้รถบ้านคันนี้ค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะเราจะไปกันที่บางพระค่ะชลบุรีนั่นเอง ก่อนไปเราได้แวะกินร้านประจำของเราปุ๊บปั๊บกะเพราเป็ดค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำที่บ้านกาดกินกันมาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ
อันนี้มาเป็น ปีแล้วครับ นี่เลย
ร้านนี้เป็นร้านประจำของเรานะคะ ชื่อร้านปุ๊บปั๊บกะเพราเป็ด มาไม่ยากค่ะ search ใน Google Map ก็เจอเลย เมนูของร้านนี้นะคะ นี่อันนี้ที่เด็กกินนะคะ จะเป็นข้าวผัดไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกผัดซีอิ๊วอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยของร้านค่ะกะเพราเป็ดเด็ดสุด กินกันอร่อยมาก
อันนี้อร่อยนะครับ
หลังจากอิ่มแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันรถบ้านหรือว่ารถตุ๊กตากันแน่เนี่ย มาถึงแล้วที่นี่ Sriracha Creek Camping บางพระ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะ โดยที่นี่นะคะจะมีลานกางเต็นท์ให้เราเลือกได้ทั้งหมด 3 ลานค่ะ สามารถเลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบที่จะดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ แต่ขอบอกไว้นิดนึงนะคะ มดเยอะมากค่ะ อย่าลืมพกสเปรย์กำจัดมดกันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ ส่วนใครที่อยากทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้า Facebook ของ Sriracha Creek Camping ได้เลยค่ะ โดยที่นี่นะคะก็จะมีบริการก๊อกน้ำและห้องน้ำสาธารณะเป็นห้องน้ำรวมไว้ให้นะคะ โดยรวมห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ แหม วันนี้พ่อลูกดูขยันขันแข็งกันผิดปกตินะคะเนี่ย การไปแคมปิ้งแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เด็กๆ อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้ว ยังทำให้มีความรักและสามัคคีกันในครอบครัวมากขึ้นด้วยค่ะ แหม ยังชมได้ไม่ทันไรเลยแอบมานั่งพักกินขนมกันซะและ
ไอ้ยะ
อันนี้มันอะไรกัน ของใหม่นี่นะไม่เคยเห็นมาก่อน มันคืออะไรคะ เป็นที่อาบน้ำ เป็นยังไงนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นถุงอาบน้ำนะคะ เป็น camp shower ใช้พกพาได้ 1 อันนะคะ 5 แกลลอนหรือ 20 ลิตร เด็กๆชอบมากอันนี้ นี่นะคะสำหรับอาบน้ำ outdoor ได้เลยนะสำหรับ สถานที่ที่เราไปนะคะ ที่อาจจะไม่มีห้องน้ำนะคะ หรือห้องน้ำไม่สะอาด เราก็ใช้พื้นที่ส่วนตัวของเราได้เลย นี่ค่ะ เป็นที่อาบน้ำ อาบในนี้ได้เลย วันนี้ป่าก็จะอาบน้ำที่นี่ เพราะว่าห้องน้ำนะคะ วันนี้ห้องน้ำค่อนข้างแคบค่ะ แต่ก็สะอาดดีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แยกเป็นโซน shower กับโซนชักโครกให้นะคะ เราก็เลยมองว่ามันแคบเกินไปสำหรับเรา แทนแทนเปิดซิงของใหม่ค่ะ ห้องน้ำพกพา อันนี้สำหรับมีเลย
ปึ้ง อันนี้นะคะ มันคืออะไรครับป๋า
กันยุงครับ
เป็นกันยุงนะ แล้วมันเป็นข้างบนมันเป็นอะไรเป็นแม่เหล็กเหรอหรือยังไง
แม่เหล็กอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ แปะติดได้เลยใช่ไหม หลังจากประสบการณ์ในการ นอนป่าของเราหลายคืนนะคะ แล้วเราพบว่ายุงเยอะมาก นี่ อันนี้ช่วยได้นะคะ
ทริปนี้เราเลือกนอนในรถนะคะ โดยมีแอร์พกพา 6,000 BTU ติดมาด้วยค่ะ หลับสบายกันทั้งคืนแน่นอน สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่ไปแคมปิ้งกับครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าชลบุรีเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีสถานที่แคมปิ้งให้เลือกหลากหลายมากมายได้เลย สามารถลอง search หากันได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจทุกครอบครัว และเพื่อนฝูงทุกคนแน่นอนค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะคะเราจะมาแคมปิ้งที่ Sriracha Creek Camping บางพระชื่อยากเลยนะครับ นี่คะวิว สวยมาก
ตอนนี้ต้องขอตัวพาเด็กๆไปกินข้าวกันก่อนนะคะ และคลิปถัดไปเราจะพาไปพักแคมปิ้งที่ไหนกันนั้น อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ มัสแตงและบูอีก ขอให้ทุกท่านช่วยกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการติดตามของช่อง TMB Familyclub ของครอบครัว